โอ๊ยหิวข้าวจัง ก็คงต้องใช้แผนเดิมแล้วแหละ พี่คะกะเพราหมูพิเศษที่หนึ่งค่ะ
ได้จ้ะลูกค้ารอแป๊บนะคะ
รีบๆหน่อยละกันหนูหิวมาก
ค่ะค่ะมาแล้วค่ะกะเพราหมูพิเศษ
อืม
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
อุ๊ยหิวมากเลยอ่ะ อืมอร่อยใครหมุนเนี่ย ผัก อี นี่พี่
คะ
นี่พี่ผัดยังไงคะถึงได้ผัดแมลงสาบเข้ามาด้วย พี่เศษแมลงสาบให้หนูเหรอคะ
พี่ขอโทษค่ะตอนที่พี่ทำก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะ
จะไม่เห็นได้ไงตัวใหญ่ขนาดนี้พี่ตาบอดเหรอคะ หรือว่าพี่หาว่าหนูโกหกในเมื่อหลักฐานก็อยู่ตรงหน้าพี่ขนาดนี้แล้ว
เปล่านะคะพี่ไม่ได้หมายความแบบนั้นค่ะงั้นค่าอาหารจานนี้น้องไม่ต้องจ่ายนะคะเดี๋ยวพี่ไปทำจานใหม่มาให้ถือว่าเป็นการขอโทษจากพี่นะคะ
แค่ผัดกะเพราจานเดียวแค่นี้ก็จบแล้วเหรอ
เอองั้นน้องจะให้พี่ทำยังไงคะน้องถึงจะโอเค
พี่ต้องจ่ายค่าเสียหายให้หนู เพราะหนูกินอาหารที่สกปรกแบบนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวหนูก็ต้องท้องเสียเข้าโรงพยาบาลฉะนั้นพี่ต้องจ่ายให้หนูห้าพันบาท
ห้าพันเลยเหรอคะ
ใช่ ทำไมจะไม่รับผิดชอบหรือไง
เปล่าค่ะเปล่า เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะคะ นี่ค่ะ
เอามานี่ แล้วจะยืนมองทำไม ผัดกะเพราล่ะ หนูขอไปใส่กล่องละกัน
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เอานี่ ต่อไปอ่ะก็หัดรักษาความสะอาดซะบ้าง การเปิดร้านอาหารน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสะอาด อีแม่ค้าหน้าโง่ ได้ข้าวฟรีมื้อเย็นมาแล้วหนึ่ง กับเงินอีกห้าพัน ฉันนี่มันฉลาดจริงๆ
สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
เป็น ต้มจืดปลาหนึ่ง พิซซ่าหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่ง แค่นี้ก่อนค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
อาหารครบแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ อืม พิซซ่าก็หอมหอม อืม อิ่ม เหมือนมาก พี่คะ พี่คะ อี
ครับ
พี่ ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าปลาร้านพี่อ่ะมันเป็นทิชชู่ล่ะคะ
ฮะ เป็นไปไม่ได้ครับลูกค้า ปลาของร้านผมเนี่ย ผมเป็นคนเป็นเรื่องมาด้วยตัวเอง สดๆใหม่ๆจากตลาดทั่วเลยนะครับ
แต่นี่มันทิชชู่ชัดๆถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็มาดูเองสิ
เป็นไปไม่ได้ครับ
อ้าว ก็ในเมื่อตรงหน้านี้มันเป็นทิชชู่จริงๆหรือพี่จะให้หนูเอาไปให้สาธารณสุขคุ้มครองผู้บริโภคตรวจถึงตอนนั้นอะร้านพี่ถูกสั่งปิดแน่ หนูเองก็ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โต เอาเป็นว่า พี่จ่ายค่าเสียหายมาให้หนูหมื่นนึงก็พอค่ะ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอครับ
หมื่นหนึ่งยังน้อยไปด้วยซ้ำหรือจะให้หนูเรียกหนักกว่านี้
พี่ไม่ต้องให้สักบาทครับ ร้านพี่ก็มีกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอครับ พี่ไปเปิดดูเลยครับ แล้วเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจกัน
หมายความว่าไงครับน้อง
ก็ผู้หญิงคนนี้ไงครับเขาเอาทิชชู่ใส่เข้าไปในต้มจืดปลา ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎสมัยนี้ คิดว่าตัวเองฉลาดรอบด้าน จนลืมไปว่ายุคนี้มันเป็นยุคของไอที ในเมื่อทุกอย่างมีหลักฐาน ก็อย่าคิดว่าจะได้พ้นโทษจากสิ่งที่ตัวเองก่อ พี่ครับ แจ้งความเลยครับ คนแบบนี้ต้องได้รับโทษอย่างสาสม
ขอบคุณมากนะน้อง ถ้าไม่ใช่น้อง พี่คงเสียเงินหนึ่งหมื่นบาทไปฟรีๆ
ไม่เป็นไรครับพี่แจ้งความเลยครับ
ได้ครับ
You know I'm a handle, handle my business. I'm a boss, boss, boss. Baby, I'm a boss, boss, boss. Calling all the shots, shots, shots. Baby, I'm a boss, boss. You know I'm a baller. I keep the mansion running even when the power's not. I make your hair with all them pennies.